ทำการบ้านหนักเชียวครูสั่งให้ทำ เดิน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  เดี๋ยวนะคะ พี่เป็นอะไรอ่ะพี่ดีใจพี่ทำการบ้านเสร็จแล้วน้องฮูเร่ฮูเร่ แค่ทำการบ้านเสร็จนี่แหละคะ ดีใจมากเลยเหรอก็พี่ทำหลายการบ้านเลยเนี่ยทุกหน้าเลยครูบอกว่าทำหนังสือเล่มนี้ให้หมดหน้าเพราะครูบอกว่าครูให้ใช้หนังสือเล่มใหม่แล้ว ชาฮูเล่ชาชาฮูเล่ฮูฮู ก็ต้องทำงานเรื่องเมาไปหน่อยซ้ายขวาซ้ายขวาเมาใช้ได้อยู่หรือเปล่าเนี่ย ใช้ได้อยู่ เอ้ย รีดชุดให้นิชาซะหน่อยเดี๋ยวเวลาเรียนออนไลน์ครูบอกว่า ใส่แต่ชุดนอนนั่งวันต้องเปลี่ยนชุดซะบ้าง เอ้ยชุดก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แม่ใส่ได้เลยนะพอดีกับแม่ แต่ก็ไม่เอาดีกว่า รีดผ้าให้ลูกหน่อยลูกจะได้ภูมิใจในตัวแม่บ้าง <laughs> อยากกินอะไรจังของหวานหรือของคาวก็ได้กินอะไรได้หมดแหละเพราะตอนนี้ทีก้าหิว พี่นิชา พี่นิชาคะ อะไรเสียงแป้นแลนเหลือเกินเนาะ ไปบอกแม่ให้ทำกับข้าวให้หน่อยได้ไหมคะ ได้สิน้องหิวข้าวเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะหิวข้าวมากเลยของอะไรก็ได้ขอให้ได้กินเถอะค่ะ งั้นมากันนะ แม่คะ อะไรเหรอลูก แม่คะพอดีทีก้าบอกหิวแม่ทำกับข้าวให้ทีก้ากินได้ไหมคะ ลูกจ้าพอดีแม่รีดผ้าอยู่ล่ะ มีตั้งหลายตัวแม่ขออภัยจริงๆแล้วนะลูก ค่ะ ไปบอกพ่อสิลูกเดี๋ยวเผื่อพ่ออาจจะไม่ว่างอยู่จะไม่ยุ่ง ค่ะ พ่อคะพ่อทำกับข้าวให้หนูหน่อย โอ้ยพ่อทำไม่เป็นหรอกแต่พ่อก็กำลังทำงานดูเฟซก่อน ค่ะ เฮ้ยทีก้าทำเองได้ไหมอ่ะ พี่คะพูดจริงเหรอเนี่ยพี่ทำเองสิคะพี่ก็โตแล้วนะทำให้น้องกินบ้าง ก็ได้พี่ไม่แน่ใจว่าพี่ทำได้ไหม พี่เคยอัดคลิปลงครัวแล้วแต่เชฟไม่ใช่เหรอคะพี่ทำเป็นเลยตานี้พี่ก็ต้องทำเป็นเหมือนกันสิคะ ก็หวังว่าทำเป็นอ่ะนะ ปาทิก้า อาตุ๊กตาไปด้วยไปล้างมือก่อนเมื่อกี้น้องเล่นสลามมันมีสารเคมีไปล้างมือ ล้างมือที่ห้องน้ำห้องครัวดิคะห้องไหนก็ได้ที่มันมีซิงค์นั่นแหละ งั้นหนูขับไปล้างห้องน้ำห้องนี้ก็มีนะไม่เอาสบู่ไม่เม ก็มีอยู่ในเชลฟ์อะก็แค่แกะเปิดไงมันเป็นอันใหม่เปลืองใช้อันเก่าให้หมดหมดจะได้ใช้อันใหม่ค่ะ ก็ได้น้องล้างถึงหรือเปล่าให้พี่ต้องอุ้มไหม ไม่ต้องหรอกค่ะหนูโตแล้ว งั้นพี่ช่วยอุ้มดีกว่า ก็ได้ บีบสบู่ตรงมือแล้วก็ล้างมือ เสร็จแล้วค่ะพี่ไปล้างด้วยแหละก่อนพี่จะทำอาหาร อุ้ยมันไม่ใช่สบู่แล้วนะมันคือหน้า <laughs> ไม่ใช่หน้าต่างดิเขาเรียกว่าอะไรนะกระจกไปทีก้ามานั่งกัน มาทำกันเลยค่ะ ทีก้าช่วยทำไหมอ่ะ เอ้าได้สิถ้าทำเป็นนะมา พี่สอนได้ น้องอยากกินอะไรล่ะ โอ๊ยตอนนี้กี่โมงแล้วอะ5 โมงแล้วเหรอเนี่ยอะไรพี่5 โมงแล้ว5 โมงแล้วเหรอเมื่อกี้4 โมงอยู่เลย ไหน จริงด้วยจะเย็นอีกแล้วสิ เอย ไปบอกแม่ดีกว่า แม่คะตอนนี้จะเย็นแล้วเดี๋ยวหนูทำกับข้าวไปเย็นให้กินเลยได้ไหมคะ ก็ดีสิลูกโอ้น่ารักจังเลยแต่ขอทำให้อร่อยนะไม่อร่อยช่างมันเอ้ย <laughs> ไม่อร่อยอ่ะแม่ไม่ชอบกินเท่าไหร่แม่กินอะไรก็ได้กินได้หมดแหละของเผ็ดยิ่งชอบ ค่ะเอาละพ่อคะกินอะไรได้หมดแหละผัดกะเพราก็ได้เหมือนกัน ค่ะ เดี๋ยวหนูทำให้นะคะ ทีก้า เอาอะไรก็ได้นะ ทีก้า ตอนนี้พี่คิดว่า ตอนเย็นครั้งนี้พี่จะทำไก่เบ้อเร่อเท่อ วันนี้เดี๋ยวพี่จะสอนดีกว่า เอ้าครัวแล้วแต่เชฟครัวแล้วแต่เชฟอ๋อใช่จ้า พี่คะไก่เบ้อเร่อเท่อที่พี่บอกเนี่ยมันคืออะไรคะอ๋อที่พี่ทำไก่เบ้อเร่อเท่อใช้ยี่ห้อนี้ พี่ครับพี่มันไม่ใช่ เวลาโฆษณานะคะ อ๋อจ้ะแต่พี่ใช้อันนี้มันถึงจะไก่เบ้อเร่อเท่อเดี๋ยวนะคะ เขาไม่ได้เรียกว่าไก่ มันไม่มีไก่เบ้อเร่อเท่อนะคะมันมีแต่ไก่ใหญ่ค่ะ อ๋อเนี่ยมันคือไก่ใหญ่แต่มันเป็นใหญ่แบบบิ๊กเบ้อเร่อเท่อไงบิ๊กเบิ้มเบ้อเร่อเท่ออ่ะ อ๋อค่ะ พี่เราเป็นอะไรแล้วเนี่ย บิ๊กเบ้อเร่อเท่อใช้ยี่ห้อนี้ฮอลเดย์ <laughs> มา น้องไปหยิบไก่ให้พี่หน่อยแต่พี่ต้องมาล้างก่อน แต่เผื่อจะมีอะไรสกปรก ค่ะ ไหนไก่เอ่ย ไก่อยู่นี่ค่ะนี่นะคะที่พี่บอกไก่บิ๊กเบิ้มเบ้อเร่อเท่อล่ะค่ะ อ๋อไม่ใช่จ้ะพี่ต้องใช้สูตรนี้สูตรแม่เคยสอน สูตรนี้แหละดีสุด มามามาน้อง พี่ก็จะต้องใช้มัน ทุกคนคะ เดี๋ยวนิชาจะสอนทำอาหารกันค่ะ สอนเอาไก่บิ๊กเบ้อเร่อเท่อเลยนะคะ ใหญ่กว่าไก่อันนี้อีก มาลองทำกันเลยค่ะ เริ่มแล้วพี่ๆไม่ได้อัดคลิปอยู่นี่หนา อัดคลิปอยู่ดูกล้องสิ จริงด้วย จริงด้วยค่ะ อ่ะ มา สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนิชาและทีก้าครัวแล้วแต่เชฟ แต่พี่นิชาเขาไม่ได้ใส่ชุดเชฟค่ะ แต่ช่างมาเถอะค่ะ อย่าไปห่วงเรื่องนั้น มาลองทำกันดีกว่าค่ะอุ้ยพูดเก่งจังอ๋อ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแล้วนะคะ ใช้กระทะค่ะ วางไว้อยู่บน นี้นะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไป เอาสูตรนี้นะคะ พอไก่มันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอามันนะคะ ไปผสมกันเลยว้าล่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาหยิบจานชิก้าเอาจานมาหน่อย โอเคค่ะ3 2ปึ้งไซส์เดียวกันด้วยค่ะบิ๊กเบิ้มเบลเลอร์เทอร์ นี่ค่ะไซส์เดียวกันเลยเจ๋งสุดๆ เมนูวันนี้ก็คือไก่บิ๊กเบิ้มเบลเลอร์เทอร์นั่นเองค่ะโอ้แล้วก็อย่าลืมเอาจานให้พวกเรากันด้วยสิคะ ตักมาจะได้กินนะได้ยัมมายัมมือนะคะ ยัมมาพี่คะยัมมายัมเมอร์แปลว่าอะไรหรอคะก็คือ yummy อะจ้ะ พี่ทำไมเขาเรียกว่า yummy หรือเปล่าทำไมพี่เรียกยัมเมอร์ยัมโม ไม่ใช่ยัมเมอร์ยัมโมน้องเขาเรียกว่ายัมเมอร์ yummy อ๋อค่ะแต่ทำไมพี่ไม่เรียกว่า yummy ไปเลยล่ะคะ อ๋อเพราะว่า อะไรคะบอกมาหน่อย ก็พี่เรียก เป็น <laughs> เล่นๆนะจ๊ะ พี่เรียกเล่นๆเข้าไปได้ยังไงเนี่ย ชีก้ากินหรือเปล่า เอ้าก็ต้องกินสิคะข้าวเย็น ตอนกลางคืนหิวแย่เลยค่ะ <laughs> มาจ้ะ มาเตรียมของกันเลยช้อนส้อมต้องใช้ไหมใช้สิคะใครจะกินใช้มือสกปรกแย่เลยค่ะ ได้แต่ตอนกินค่อยพร้อมชีก้าอยากกินข้าวกับอะไรอีก หนูอยากกินข้าวกับสปาเกตโต้ค่ะ เอ้ยไม่ใช่สปาเกตตี้เอ้ยถูกแล้ว <laughs> อย่าเล่นมุกเยอะจ้ะ เดี๋ยวกินข้าวไม่ลง ทำไมคะ ก็เล่นมุกเยอะไงหนูขำเยอะ เออมา ทำอะไรดี ก็บอกแล้วไงคะว่าเอาสปาเกตตี้ สปาเกตโต้เหรอ เอ้ยไม่ใช่สปาเกตตี้ ใช่ค่ะเอาซอสมะเขือเทศโรยด้วย โอเค มายี่ห้อโลซ่าเหรอน้อง ใช่สิคะ นี่ชืบ เสร็จแล้วทีก้า ขับพระคุณค่ะอ๋อไม่ต้องเรียกเยอะขนาดนั้นก็ได้นะน้อง <laughs> โอ้ มืดแล้วนี่ มันไม่ใช่มืดพี่มันคือเย็นค่ะ โอ้เย็นแล้วนี่ก็6 โมงแล้วนี่ เฮ้ย6 โมงแล้ว ทำอาหารอีกแป๊บนึง พี่คะไม่ทำตั้งแต่แรก รีดผ้าเพิ่งเสร็จ โอ้ย เหนื่อยจังเลยแค่รีดผ้าแค่นี้ นี่พ่อทำงานเสร็จยังเนี่ย ดูเฟซบุ๊กทำไมอีก มาเร็ว6 โมงแล้ว ทุ่มหนึ่งแล้วเราก็ต้องหลับแล้วมาเร็วพ่อ เดี๋ยวเราตื่นสายกันอีก ตอนนี้ก็จะหมดเวลาด้วย ไป กินข้าว ลูกทำเสร็จยังเสร็จแล้วค่ะ โอ้ลูกน่ากินจังเลยโอ้โห ใช่ลูก <laughs> ค่ะขอบคุณนะคะหนูกับทีก้าช่วยกันทำเองค่ะ อ๋อเก่งมากลูกแต่ลูกไม่มีแก้วน้ำให้พ่อแม่เลยเหรอลูก อ๋อใช่ค่ะพอดีหนูขอโทษนะคะเอาน้ำอะไรไหมคะ เอาน้ำง่ายๆน้ำเปล่าไปเถอะลูก เอาน้ำอะไรนู่นนี่นั่นน้ำเปล่ามีประโยชน์สุดแล้วนะลูก ค่ะ น้ำทีก้าแล้วทีก้าระวังถือแก้วตก ให้ เขาเป็นน้ำใส่แก้ว ของพี่ก็ใส่เป็นแก้วนี้เลยดีกว่า <laughs> โอ้ลูกน่ากินจังเลยไก่บิ๊กเบิ้มเบ้อเร่อเท่อเนี่ยใครทำมาลูก อ๋อไก่ชิ้นใหญ่เหรอคะหนูทำเองค่ะ โอ้ใครสอนทำเองด้วยเหรอเนี่ยโห หนูกับทีก้าทำเองด้วยแหละค่ะ ทีก้าเป็นคนหยิบไก่เองอ๋อน่ารักมากเลยจ้ะลูกอ๋อ น่ารักทั้งสองคนเลยน่ากินจังเลย บีบมะนาวด้วยเหรอเนี่ยดีนะมันจะได้มีรสชาติอย่างอื่นบ้าง ค่ะ มากินกันเลยดีกว่า ค่ะ <laughs> พี่ทำช้าดีมากเลยค่ะตอนนี้มันหมดเวลาแล้วนะคะพี่ อ้าวเหรอนะคะ ทุกคนคะ นิชากับทีก้านี่ทำอาหารกันนานไปก็ขออภัยนะคะแต่ตอนนี้รู้แค่อย่างหนึ่งก็คือหมดเวลาแล้วโอเคนะคะนั้นก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะและก็อย่าลืมคอมเมนต์อันสุดท้ายแต่ก็อันสุดท้ายอยู่ดีแหละก็คือกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเดี๋ยวนิชาแล้วก็ทุกคนเนี่ยขอไปกินกันก่อนนะคะเฮ้ยไก่บิ๊กเบิ้มไปเลยเธอ พี่ตั้งชื่อของเขาไม่รู้นะคะคุณผู้ชม บายค่ะ